ขออัญเชิญพระวจนะหัวข้อจงสำรวจตนเองจากพระธรรม2โครินธ์บทที่13ข้อ5ถึงข้อ10ความว่า ท่านจงพิจารณาดูตัวของท่านว่า ท่านตั้งอยู่ในความเชื่อหรือไม่ จงชันสูตรตัวของท่านเองเถิด ท่านไม่สำนึกหรือว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายนอกจากท่านจะแพ้การชันสูตร ข้าพเจ้าหวังว่าท่านคงรู้ว่าเรามิได้เป็นคนที่แพ้การชันสูตร เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายจะไม่กระทำชั่วใดๆ มิใช่ว่าเรา จะให้ปรากฏว่าเราชนะการชันสูตรแต่เพื่อท่านจะประพฤติเป็นที่ชอบถึงแม้จะดูเหมือนเราเอง แพ้การชันสูตร เพราะว่า เราจะกระทำสิ่งใด ขัดกับความจริงไม่ได้ ได้แต่ทำเพื่อความจริงเท่านั้น เพราะว่าเมื่อเราอ่อนแอและท่านเข้มแข็งเราก็ยินดี เราอธิษฐานขอสิ่งใดด้วยคือขอให้ท่านทั้งหลายบรรลุถึงความบริบูรณ์ในพระคริสต์ ข้าพเจ้าเขียนข้อความนี้เพื่อข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วย เพื่อเมื่อข้าพเจ้ามาแล้วจะได้ไม่ต้องกวดขันท่าน โดยใช้อำนาจซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อการก่อขึ้นมิใช่เพื่อการทำลายลง
เดือนมิถุนายนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งการสำรวจตนเอง เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมได้ อธิบายพระวจนะพระเจ้าซึ่งผู้ปกครองท่านได้อัญเชิญมาและในวันนี้นะครับผมอยากจะเพิ่มเติมพระวจนะพระเจ้าอีกสักตอนหนึ่ง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึงข้อ16โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงคิดอย่างนั้น ถ้าท่านคิดอย่างอื่นพระเจ้าจะทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์แก่ท่านด้วย แต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไป 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของการสำรวจตัวเองครั้งแรก ในวันนี้หัวข้อก็คือสำรวจตัวเองครั้งที่2และผมก็จบลงในเรื่องของกิโลเมตรที่37พี่น้องคงจะจำได้นะครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามว่า ถ้าการติดตามพระเยซูนั้นต้องแบกกางเขนแห่งความทุกข์ยากลำบาก และการทวนกระแสสังคมโลกปัจจุบัน เรายังพร้อมที่จะติดตามและเป็นสาวกของพระองค์หรือไม่ เรายังพร้อมที่จะติดตาม เป็นสาวกของพระองค์หรือไม่ ถ้าการติดตามพระเยซู และเป็นคริสเตียนแท้ ก็คือการมุ่งเป้าประสงค์ไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เป้าหมายชีวิตของเราไม่ใช่ความสำเร็จของเรา ยังเป็นวิถีชีวิตที่เราจะมุ่งไปหรือเปล่าครับ และถ้าการติดตามพระเยซูคริสต์นั้น เราจะต้องสูญเสียตัวเอง ซึ่งตัวเองเคยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะยังติดตามพระเยซูอยู่หรือไม่ ประเด็นเพื่อการใคร่ครวญในเช้าวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยข้อแรกก็คือ ผมอยากจะถามพี่น้องว่า ในปัจจุบันนี้ เราเอาชนะตัวเองในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าทบทวนสิ่งที่ผมได้กล่าวไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับการ เอาชนะตัวเองหมายความว่าเอาตัวเราลงจากหิ้ง และอัญเชิญพระเจ้าขึ้นไปอยู่บนหิ้งแทนนั่นหมายความว่า เราจะต้องให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา การเอาชนะตัวเองเนี่ยนะครับก็คือมีความหมายอย่างนั้น คำถามก็คือว่าเราได้เอาชนะตัวเองในเรื่องอะไรบ้างในการติดตามพระเยซู คำถามข้อที่2ครับ อะไรคือกางเขนที่เรากำลังแบกอยู่ พี่น้องรู้ใช่ไหมครับว่ากางเขนที่เราจะต้องแบกนั้นมีความหมายว่าอย่างไร หมายความว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การยอมทนทุกข์ยอมลำบาก เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นเพื่อพระเยซูเพื่อคริสตจักรของพระองค์ นี่คือการยอม สละบางสิ่งบางอย่างยอมทนบางสิ่งบางอย่างเพื่อ เราจะมีชีวิตในการถวายการสรรเสริญแด่พระเจ้านี่คือกางเขนที่ต้องแบก คำถามก็คือว่าทุกวันนี้เราแบกอะไรอยู่ครับ เราได้แบกไม้กางเขน ซึ่งแต่ละคนมีกางเขนที่พอเหมาะพอสมกับตัวของเราแต่ละคน และอะไรครับคือสิ่งที่เราเสียสละสิ่งที่เรายอมทนทุกข์ยอมลำบาก เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คำถามข้อที่3ครับ คำถามข้อที่3คือว่าเรารู้สึกอย่างไรกับชีวิตการติดตามพระเยซูในขณะนี้ เรารู้สึกยังไงกับชีวิตการติดตามพระเยซูในทุกวันนี้ เรามุ่งเป้าสู่แผ่นดินสวรรค์การติดตามพระเยซูมีความหมายว่าเรากำลังมุ่งเป้าไปที่พระเยซู แล้วพระเยซูก็นำเราเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์สายตาของเรานี่จับจ้องอยู่ที่พระเยซูจริงๆหรือเปล่า เราเริ่มต้นเลิกสะสมของที่อยู่ในโลกนี้เราเริ่มต้นสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ นี่คือการติดตามพระเยซู ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับกับชีวิตที่เราจะต้องติดตามพระเยซู คำถามข้อสุดท้ายครับ เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้า ในกรณีที่เราตัดสินใจติดตามพระเยซูแต่ละวัน ทุกวัน ในเรื่องอะไรบ้าง ทุกวันนี้เรามีคำอธิษฐานประจำวันของเรานะครับ เราอธิษฐานอย่างไรบ้าง ชีวิตการอธิษฐานของเราเป็นยังไงบ้างชีวิตในความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างนี่เป็นสาระสำคัญในวันนี้ ผมเองนะครับอยากจะแบ่งปันเมื่อผมได้มีโอกาสสำรวจตัวเองในเดือนนี้ ผมอธิษฐานว่าขอให้พระเจ้าช่วยให้ชีวิตของผมบริสุทธิ์ขึ้นขอให้ผมทำบาปน้อยลง ผมอาจจะมี ความบาปทางด้านของความคิดในการตัดสินใจในการทำผิดหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ผมขอให้ รักพี่น้องมากขึ้นกว่านี้ รักสมาชิก รักผู้เชื่อมากกว่านี้ ใช้ชีวิต กับพี่น้องให้มากกว่านี้ ผมอธิษฐานว่าขอให้ผมนิ่งและพักสงบกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้ามากกว่านี้ และผมอธิษฐานขอให้ชีวิตของผมนั้นติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าจะให้ทำอะไร ทำที่ไหนทำอย่างไร ทำต่อไปยังไง นี่คือ คำอธิษฐานของผมส่วนตัว ในการสำรวจตัวเอง พี่น้องครับผมอยากจะถามว่าท่านอธิษฐานอย่างไรกับองค์พระผู้เป็นเจ้าใน เดือนแห่งการสำรวจตัวเองนี้ ชีวิตคริสเตียนนั้น มีคนกล่าวอย่างนี้ครับว่าเหมือนกับนักวิ่งมาราธอน นะครับ ที่เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วผมได้ยกตัวอย่างว่า ในกิโลเมตรที่เท่าไหร่ครับพี่น้องจำได้ไหมครับกิโลเมตรที่เท่าไหร่ในการวิ่งมาราธอนเนี่ยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะวิ่งจบไม่ได้และก็ต้องล้มลงนะครับหรือหยุด กิโลเมตรที่เท่าไหร่ครับพี่น้อง จำได้ไหมครับ คำตอบคือ37จากการวิ่งมาราธอน42กิโลนะครับ จะรู้แพ้รู้ชนะเนี่ยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง จึงเป็นกีฬาที่คนไม่ค่อยสนใจ แต่การวิ่งที่น่าตื่นเต้นในสายตาของผู้ชมทั่วไปก็คือการวิ่งลมกรดครับ 100 เมตร200 เมตร400 เมตรนะครับ คนที่สนใจก็มักจะใช้ความเร็วนะครับมนุษย์สนใจใช้ความเร็วแต่ นักวิ่งมาราธอน ถือว่าเป็นนักกีฬาหรือมนุษย์ที่ธรรมดาที่สุด แต่พิเศษครับเพราะอะไรครับเขาสามารถ ที่จะวิ่งได้นานวิ่งได้ทนแล้วก็เป้าหมายที่เขาทำอยู่นั้นจะต้องมีการวางแผนนะครับจะวิ่งเร็วขนาดไหน จะหยุดตรงไหนจะรับน้ำที่ไหนแล้วก็จะใช้เวลาขนาดไหนพี่น้องครับชีวิตคริสเตียนนั้นเหมือนกับนักวิ่งมาราธอน แต่น่าเสียดายเพราะหลายหลายคนเนี่ยนะครับท้อแท้ใจท้อถอยแล้วก็เลิกซะที่กิโลเมตรที่37คนที่วิ่งมาราธอนแล้วเลิกนะครับเขาจะมีความรู้สึกอย่างนี้นะครับว่าร่างกายที่เต็มไปด้วยเหงื่อ นะ และเขารู้สึกว่าต้องแบกรับน้ำหนักของตัวเองมหาศาล จนไม่มีแรงวิ่งต่อไปแต่เขาลืมไปนะครับว่าทุกคนที่เข้าเส้นชัย ในการแข่งขันมาราธอนคือผู้ชนะ ไม่ใช่เป็นคนที่เข้าที่หนึ่งอย่างเดียวแต่คนที่ต่อสู้กับตัวเองนะครับทุกคนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนที่ชนะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงของเรานะครับในฐานะเป็นคริสเตียนเนี่ยมันเดินอีกยาวไกลครับ หลายๆครั้งทีเดียวเราหมดแรงเราท้อถอยและเราไม่อยากจะทำอะไรอีก แล้วเราก็เฝ้าแต่สงสารตัวเองเราก็รู้สึกพ่ายแพ้ เพราะความเร็วที่เราลดระดับลง จนเราลืมไปว่าตราบใดที่เรานะครับยังเดินอยู่นะครับแม้ว่าเราจะวิ่งต่อไปไม่ได้เนี่ยเรายังเดินอยู่นะครับเรามีความหวังที่จะเข้าสู่เส้นชัย น่าเสียดายที่คนนั้นไม่ได้คิดเรื่องนี้ และจำนวนไม่น้อยหยุดลงและไม่คิดจะเดินต่อไป ชีวิตของเขานั้นก็ล้มลงที่กิโลเมตรที่37พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับฟิลิปปีบทที่3ซึ่งได้อ่านไปกับท่าน ให้เคล็ดลับอยู่5ประการด้วยกัน ที่จะทำให้ทุกคนที่ล้มบนกิโลเมตรที่37นั้นลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งและบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยได้ ประการแรกครับ ประการแรกจงตระหนักอยู่เสมอว่าตนยังอยู่บนเส้นทางการวิ่ง หมายความว่าไงครับหมายความว่าการวิ่งนั้นยังไม่จบครับ แม้ว่าเราอาจจะเหนื่อย แม้ว่าเราอาจจะท้อใจ พระวจนะของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ได้กล่าวว่า มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวย เอาไว้เป็นของตนเหมือนอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว การตระหนักอยู่เสมอว่าเรายังอยู่บนเส้นทางการวิ่ง มีความสำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ที่ขาดความตระหนักว่าตนเองยังอยู่ในเส้นทางการวิ่งก็เปรียบเสมือนกับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ทั้งที่กระต่ายนั้นมีข้อได้เปรียบเหนือเต่าทุกอย่างแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จไม่สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ไม่ตระหนักรู้ ว่ากำลังแข่งขันอยู่ ไม่ตระหนักรู้ว่ากำลังตัวเองนั้นกำลังอยู่ในเส้นทางการวิ่ง สาเหตุเพราะเนื่องจากความทะนงตนความหยิ่งและใจประมาทล้มตัวลงนอนพักผ่อนจนกระทั่ง ตื่นขึ้นมาก็สายเสียแล้ว พี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าพระเยซูรออยู่ที่เส้นชัยเตรียมตัวที่จะมอบเหรียญรางวัลและพวงมาลัยสำหรับเราทั้งหลายผู้เป็นผู้ชนะ ฉะนั้นชีวิตของเรานั้นจึงไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาทแต่ควรจะต้องสำนึกตระหนักว่าเรากำลังอยู่บนการแข่งขันอยู่ในการแข่งขัน นะครับประการที่2ครับ พระวจนะของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ได้กล่าวว่าอย่างนี้ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ความสำคัญประการที่2ครับก็คือ ถ้วยรางวัลเก่าเป็นความภูมิใจที่ผ่านพ้นไปแล้ว ในชีวิตของเรานะครับ แน่นอนครับเราต้องจดจำประวัติศาสตร์เราต้องจดจำอดีต แต่ ความสำเร็จในอดีตไม่ได้เป็นหลักประกันที่เราจะสำเร็จในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้วยรางวัลในอดีตหรือถ้วยรางวัลเก่าเป็นความภูมิใจนะครับผ่านไปแล้วทั้งสิ้น เป็นความจริงที่เราไม่ควรลืมประวัติศาสตร์แต่เราต้องไม่ยึดติดกับอดีตมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าเรายึดติดกับอดีตมากจนเกินไปการยึดติดกับอดีตนั้นก็ขัดขวางการเรียนรู้ การสร้าง ความสำเร็จใหม่ๆพี่น้องครับ เวลาที่พูดคุยกับคนที่มีอายุนะครับ จะมีอยู่2อย่างครับ มี2เรื่อง เรื่องแรกนี่ที่เขาจะมักจะเล่าเรื่องความผิดหวังในอดีตที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ อีกเรื่องนึงก็คือว่าเรื่องความสำเร็จเก่าๆที่มักจะเล่าซ้ำไปซ้ำมาจนคนฟังก็เบื่อหน่าย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราให้คำปรึกษาคนที่มีปัญหาหรือว่าเรากำลังพูดคุยกับคนที่มีอายุหรือมีเป็นผู้อาวุโสมีสองเรื่องที่คุยกัน เรื่องความผิดพลาดนะครับเรื่องความสำเร็จ สองเรื่องนี้ครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือครับ เราจะต้องไม่ยึดติดกับอดีตทั้งความผิดพลาดและความสำเร็จ เพราะอะไรครับเพราะความผิดพลาดและความสำเร็จนั้นก็เหมือนกับบ่อโคลนดูดเนี่ยนะครับหรือทรายดูดเนี่ยตราบใดที่เรายังไม่ก้าวขาออกจากที่เดิมเนี่ยนะครับร่างกายของเราก็จะจมลงในโคลนลึกลงเรื่อยๆลึกลงเรื่อยๆเพราะเหตุที่เราภาคภูมิใจกับประวัติศาสตร์ของเราเราภาคภูมิใจกับที่มาของเรานะครับจนกระทั่งทำให้เราเข้าสู่ใน พื้นที่แห่งความสะดวกสบายและลืมที่จะพัฒนาตัวเองต่อเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดความผิดพลาดเป็นครูของเราและความสำเร็จในอดีตนั้นก็จะกลายเป็นกำลังใจของเรา ประการที่3ครับ ให้มองไปที่เส้นชัย เดินก็ยังดีกว่าหยุด พระวจนะพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่3ข้อ14นะครับข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ มองไปที่เส้นชัย ท่านอัครทูตเปาโลสอนเราบอกว่าข้าพเจ้าต้องบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อได้รับรางวัล ต้องมีความหวังว่าเมื่อเราเข้าไปสู่เส้นชัยนั้นเราจะเจออะไรบ้างเจอพระเยซูนะครับมองไปสู่เส้นชัยเราก็ต้องรู้ครับว่า เราต้องเดินต่อไป อุตสาหะบากบั่นมุ่งสู่หลักชัย พี่น้องครับเราต้องจำหลักการนี้ครับเดิน นะครับก็ยังดีกว่าหยุด แม้ว่าหลายครั้งนั้นเราวิ่งไม่ได้ เมื่อกำลังเข้าสู่ กิโลเมตรที่37นะครับ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะวิ่งต่อไปไม่ไหวครับ แต่อย่าลืมครับ เรายังเดินได้ แม้จะช้านะครับไม่กลัว นะครับ เราจะถึงได้ในวันหนึ่ง ถ้าพี่น้องเคยเป็นนักวิ่งนะฮะ ก็จะเข้าใจว่าการวิ่งระยะไกลเนี่ย มันไม่ต้องวิ่งให้เร็วที่สุดแต่การวิ่งระยะไกลเนี่ยนะครับโดยที่ไม่เห็นเป้าหมาย นะฮะจะทำให้ความพยายามของเราเนี่ยหรือกำลังของเราเนี่ยมันบั่นทอนและถูกลดทอนไปเรื่อยๆหลายๆครั้งเวลาที่เราวิ่งไปอย่างไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว สุดท้ายเราก็มาหยุดที่กิโลเมตรที่37ครับ แม้ว่าจะเหลือเป้าหมายแค่5กิโลเมตรข้างหน้าเนี่ยนะครับแต่มันก็ไกลเกินไปสำหรับหัวใจที่ท้อแท้ มันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นการมองไปข้างหน้าและเราเห็นว่าอีก5กิโลเมตรอีกนิดเดียวก็จะถึงเนี่ยทำให้เราเกิดกำลังใจ และบรรดานักวิ่งต่างก็ยอมรับนะครับว่าการวิ่งมาราธอนหลายคนนะครับ มันจะมีแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เราไปต่อได้ ถ้าวิ่งกันหลายๆคนนะ จะสามารถไปต่อได้ ในการวิ่งมาราธอนเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดวิ่ง เราจะไม่สามารถวิ่งต่อได้เลยนี่คือนักวิ่งมาราธอนได้แบ่งปันกันในหมู่พวกเขา พี่น้องครับ การที่เราจะต้องวิ่งไปด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นกำลังใจให้กับกันและกัน นะครับนี่คือประการที่3ครับมองไปสู่เส้นชัยวิ่งกันเป็นทีม ไปถึงได้เดินก็ยังดีกว่าหยุด ประการที่4ครับ ประการที่4ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ15เราพบความจริงประการที่4ก็คือ ผู้ใหญ่ จะทำต่อจนสำเร็จ นะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงครับเด็กจะงอแงครับ ใครที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะคิดแบบผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะคิดงอแงเหมือนเด็กเพราะอะไรครับเพราะว่า พระเจ้านะครับ ให้เราเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แรกๆเราสตาร์ทเนี่ยเราอาจจะวิ่งแบบเด็กครับเราจะคิดเหมือนอย่างเด็กเราจะหาเหตุผลอย่างเด็กนะครับแต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะคิดแบบผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ จะสามารถทำต่อจนสำเร็จได้ ในพระธรรมกิจการบทที่20ข้อ24บอกว่า อาจารย์เปาโลท่านบอกว่าท่านพยายามอย่างยิ่งนะครับตั้งใจที่จะทำสิ่งที่พระเจ้า มอบหมายกับท่านเนี่ยจนถึงความสำเร็จ นี่คือกิจการต่างๆที่พระเจ้าได้มอบให้กับชีวิตของเราแต่ละคนครับเป็นภารกิจเป็น mission ที่พระเจ้าให้กับเรา เป็นการแบกกางเขนส่วนตัวของเราที่เราต้องทำ ต่อจนสำเร็จ ในที่นี้มีความสำคัญ ในระดับ หนึ่งครับ พี่น้องดูนะครับว่า มีการงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่ง เขาบอกว่า เด็กในสมัยนี้นะครับคือตั้งแต่ปี 1980 เนี่ยที่เกิดมาหลังปี 1980 นะฮะ เขาเรียกว่าเป็น Generation Y นะครับ เพราะ Generation Y เนี่ยเป็นคนที่ทำงานหลายๆชิ้นในเวลาเดียวกันได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า multitasking นะครับ สังคมเนี่ยก็ยกย่องว่าคนที่สามารถทำงานหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะฮะยกอย่างเช่นในสมาร์ทโฟนเนี่ยสมาร์ทโฟนที่แพงหน่อยจะสามารถมี2จอได้อยู่ในจอเดียวกันนะครับสามารถทำงาน2อย่างได้ในเวลาเดียวกันสังคมยกย่องว่าคนที่ทำงานแบบ multitasking เนี่ยเป็นคนที่เก่ง แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าจากการวิจัย เราพบว่าคนเหล่านี้นะครับไม่สามารถคิดในเชิงลึกซึ้งได้เพราะว่าเขาขาดสมาธิ ไม่สามารถที่จะคิดต่อยอดในเชิงลึกซึ้งได้เพราะว่าเขาขาดสมาธิเพราะจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเมื่อฝึกเป็นนิสัยทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้เนี่ยการคิดลึกซึ้งจึงไม่มี พี่น้องครับการตระหนักรู้ว่าตนเองนั้นมีความรับผิดชอบอะไรและกระทำจนสำเร็จนั้นถือว่าเป็นอุปนิสัยที่สะท้อนความเป็นผู้ใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่คนที่โตแต่ตัว เราก็ควรจะรับผิดชอบทุกอย่างงานทุกอย่างให้สำเร็จไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่จะไม่หยุดที่จะทำ ประการสุดท้ายครับประการที่5พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวต่อไปนะครับว่า แต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้ดำเนินตรงตามนั้นต่อไป ความหมายก็คือว่าให้เราทำต่อไปจากจุดที่เราเคยหยุดมาก่อน จากจุดที่เราเคยค้างไว้ พี่น้องครับ เราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์นะครับเรามีเอกลักษณ์เรามี identity นะครับแตกต่างกัน เรามีทักษะเรามีความสามารถแตกต่างกันแต่ละด้านไม่เหมือนกันแต่ความแตกต่างนี้นะครับมีไว้สำหรับให้เกิดความหลากหลายและเราจะชื่นชม ด้วยกัน เราจะร่วมไม้ร่วมมือกับคนอื่นๆได้แต่หลายๆคนนั้นกลับนำความแตกต่างนี้ไปเปรียบเทียบกัน นะครับและ ไป เกิดผลที่ไม่ดีในความรู้สึกของเรา พี่น้องครับ นักวิ่งมาราธอนมักจะพูดนะครับผมได้พูดไปแล้วว่าการมีเพื่อนร่วมวิ่งจะทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้น แต่ การแข่งกับคนอื่นจะทำให้เราหลุดจากแผนการวิ่งของตัวเอง โปรดฟังอีกครั้งนะครับ นักวิ่งมาราธอนเนี่ยเขามีคติมีความคิดอย่างนี้ครับว่าการมีเพื่อนร่วมวิ่ง จะทำให้วิ่งได้ดีขึ้น แต่การแข่งกับคนอื่นจะทำให้หลุดจากแผนการวิ่งของตัวเองที่วางไว้ เราแต่ละคนนะครับพระคัมภีร์บอกว่า ได้แค่ไหนแล้ว อัครเปาโลบอกว่าให้ดำเนินตามนั้นต่อไป นะฮะ นักวิ่งมาราธอนก็พูดอย่างนี้ครับว่า มีปีศาจอยู่ที่กิโลเมตรที่37มีปีศาจอยู่ที่กิโลเมตรที่37แล้วมันคอยตะโกนว่าหยุดเถอะหยุดเถอะ เช่นเดียวกันครับในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับมารซาตานเนี่ยขุดกับดักและหลุมพรางเพื่อที่จะให้เราพ่ายแพ้ต่อการทดลอง ชัยชนะ ของนักวิ่งมาราธอนคือการก้าวผ่านจุดที่เขาอยากจะหยุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาก้าวผ่านจุดที่เขาอยากจะหยุด เขากำลังเข้าใกล้เป้าหมายและชัยชนะเข้าไปทุกที ก้าวผ่านความท้อแท้ใจ ก้าวผ่านความรู้สึกอยากจะถอดใจแล้วนะครับ ก้าวผ่านประวัติศาสตร์ในอดีตประสบการณ์ในอดีตที่เคยท้อแท้ใจเคยผิดหวัง นะครับ ผมรู้จักพี่น้องบางท่านในที่นี้แต่เดิมนั้นชีวิตของท่านเหล่านี้นะครับเป็นคนที่แอคทีฟมากเป็นคนที่เดินกับพระเจ้ามาตลอดเวลาเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าหลายอย่าง แต่เมื่อถึงจุดนี้นะครับ บางคนบางท่านเนี่ยอยู่ในกิโลเมตรที่37แล้วครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ความแอคทีฟเริ่มหายไป จิตใจแห่งการปรนนาตัวแม้ว่าจะมีอยู่บ้างแต่มันไม่ค่อยแสดงออกเพราะอะไรครับหลายคนเจ็บปวดอยู่กับการรับใช้ในอดีต และไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าต่ออย่างเกิดผลได้ แม้ว่าในอดีตนั้นเขาประสบกับความสำเร็จในชีวิตในการรับใช้พระเจ้า ขนาดไหนก็ตาม พี่น้องครับ การที่เราจะก้าวผ่านความท้อแท้ใจ การที่เราจะเลิกถอดใจ การที่เราจะผ่านจุดที่เรียกว่า burn out หรือเรียกว่าหมดไฟหรือในศัพท์จิตวิทยาเรียกว่าจิตสลายนะครับจิตสลายจิตใจคือไม่เอาละ นะครับฉันมานมัสการพระเจ้าอย่างเดียวที่โบสถ์ก็พอละฉันรู้สึกเจ็บปวดกับอดีตที่ฉันเคยรับใช้เคยใกล้กับคนบางคนเคยอยู่กับคนบางคนเคยทำงานให้กับคนบางกลุ่ม พี่น้องครับ ชัยชนะคือการก้าวผ่านจุดที่เราอยากจะหยุดครับ ผมอยากจะจบการ เทศนาในเช้าวันนี้ ก็คือว่าเมื่อเราเข้ามาถึงการสำรวจตัวเอง เราทั้งหลาย จะต้อง รู้จักอุปสรรค ที่ มันเป็นเครื่องขวางกั้น ในการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเรา ผมอยากจะสรุป3ข้อสั้นๆนะครับว่า อุปสรรคจากการสำรวจ การสุ่มตัวอย่าง คริสเตียนในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาพบว่ามีอุปสรรคอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับ ผมอยากจะโปรยไว้และทิ้งไว้เป็นข้อคิดของพี่น้อง แล้วอีก2สัปดาห์นะครับเราจะเจอกันในหัวข้อว่าอุปสรรคต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นคืออะไรบ้างและจะเป็นไงบ้างต่อไป ประการแรกครับก็คือเราขาดความ ปวารณาตัวหรือ commitment นะครับ เราขาดความตั้งใจแน่วแน่การปวารณาตัว ซึ่งจะนำไปถึงวินัยในชีวิต คนที่จะเด็กนักเรียนที่จะสอบ entrance ได้เนี่ยนะครับในคณะที่เขาตั้งใจคณะที่คะแนนสูงๆเนี่ย เขาจะต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ และเขาจะต้องมี commitment นะครับคือ และเกิดวินัยในชีวิต การ commit ตัวเองก็คือการยอมปรนนาตัวให้กับสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราหวังไว้เพราะฉะนั้นในขณะที่คริสเตียนเรานะครับ เราเนี่ยนะครับขาดการปรนนาตัว ขาดการ commitment นะครับ ขาดความตั้งใจแน่วแน่นี่คือประการแรก ประการที่สองครับ อุปสรรคต่อการเติบโตก็คือว่า เราขาดการกลับใจใหม่ นะครับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของการกลับใจใหม่นะครับพี่น้อง ถ้าท่านกลับไปนะครับและไปเปิดเว็บไซต์ของโบสถ์นะครับ เว็บไซต์ www นะครับแล้วก็ dot และ wattana church.org เนี่ยท่านจะสามารถกลับไปฟังคำเทศนาของผู้เทศนาทุกคนได้ในทุกๆสัปดาห์ นะครับ ประการที่2ที่ผมพูดถึงการกลับใจใหม่เนี่ยนะครับคนที่ไม่พร้อมในการกลับใจใหม่ คนที่กลับใจใหม่แต่ปากนะครับคนที่ไม่ได้เสียใจจริงๆกับความบาปที่เขาได้ทำไป เขาจะ สารภาพเท่าไหร่นะครับขอการยกโทษอะไรการกลับใจใหม่ไม่เกิดเมื่อการกลับใจใหม่ไม่เกิดเนี่ยการอภัยโทษไม่เกิดพี่น้องลองกลับไปฟังดูนะครับ นี่คืออุปสรรคในการ ทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นไม่เติบโตอุปสรรคสุดท้ายครับก็คือ เขา รับรู้ ถึงชุมชนแห่งความเชื่อหรือคริสตจักรนี่หรือไม่ ความหมายก็คือว่า เขามีสามัคคีธรรมหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกแล้วนะครับว่านักวิ่งเนี่ยครับถ้าวิ่งกันเนี่ยเป็นทีมเนี่ย นะครับเขาจะวิ่งได้ไกลขึ้นและจะไปถึงจุดหมายได้เพราะฉะนั้นการวิ่งเป็นทีมนะครับมันเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นกิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรของเราเนี่ยมีกลุ่มแคร์คริสตจักรของเราเนี่ยมีคณะต่างๆในวันนี้นะครับคณะบุรุษเนี่ยจะจัดการฉายภาพยนตร์ มีการสรุปนะครับแล้วก็มีการสอนหลักคำสอนที่เกิดขึ้นจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับพี่น้องครับเราจะต้องหาโอกาสที่จะเข้ากิจกรรมเหล่านี้เพื่อจะมีการแบ่งปันมีการแตะต้องชีวิตของกันและกันและหลังเมื่อเรามีการแตะต้องชีวิตของกันและกันเราจะมีสามัคคีธรรมที่แท้จริงเกิดขึ้นครับ และชุมชนฝ่ายวิญญาณหมายความว่าคริสตจักรครับ การมีสามัคคีธรรมกับคนที่อยู่ในโบสถ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ต้องเติบโตจะพัฒนาชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นชุมชนแห่งความเชื่อของคริสตจักรของเรานะครับเราจะต้องทบทวนนะครับนิ่ง พักสงบกับพระเจ้าและทบทวนเรื่องการวัดความสำเร็จในการรับใช้ของพวกเรา ในขณะที่คริสตจักรนะครับมี ประกอบไปด้วยสมาชิกคริสตจักรทุกท่าน ในเดือนนี้ผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะ เรียนรู้และสำรวจตัวเองอย่างแท้จริงครับเมื่อเรารู้ว่าเรามาถึงจุดไหนแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้ก้าวต่อไปได้เพราะฉะนั้นชีวิตของคริสเตียนนะครับเป็นชีวิตที่ต้องเติบโตตลอดชีวิต และไม่เป็นสิ่งที่จะบอกว่าเมื่อผมมีอายุมากนะครับ ผมจะไม่ต้องโตก็ได้ ผมฟังเทศมานานแล้วผมอยู่ในโบสถ์มานานแล้ว ผมไม่ต้องเรียนพระคัมภีร์ก็ได้ผมรู้หมดแล้วนี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ comfort zone นะครับและเป็น comfort zone ที่เรียกว่าเป็นกิโลเมตรที่37ที่หลายๆคนเข้าแล้วนะครับไม่อยากออก หลายๆคนเข้าแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นยังไงเลย แต่พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเรายังไปไม่ถึงที่พระเจ้าต้องการให้เราไปและที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอาเมน